เมื่อคืนเกิดฝนตกครับผม ก็ทำให้มีไอน้ำบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยตาเปอะซึ่งเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากครับ หาดูได้ยากอยู่พอสมควร เป็นธรรมชาติที่สวยงามจริงๆครับ โอ้โห ยิ่งกว่าเมืองนอกเลยครับ นานๆครั้งครับ นานๆครั้ง จะเกิดบรรยากาศแบบนี้ สวยจริงๆ หาดูชมได้ยากมากเช่นกันครับ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้นที่อ่างเก็บน้ำห้วยตาเปอะเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้ก็เกิดฝนตกทำให้มีไอน้ำสร้างบรรยากาศที่สวยงามตามธรรมชาติ หาดูได้ยากอยู่เช่นกันครับผม โอ้โห สวยงามจริงๆครับ ใครที่ไม่มีโอกาสได้มาดูก็ผมก็เก็บภาพมาให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วนะครับ บรรยากาศนี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้ว นอกจากที่นี่ Amazing เมืองไทยของเรานี่แหละครับ